ครับตังพูดถึงภาพรวมเกมวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้าง
ครับก็เป็นเกมที่ยากครับ ประจวบเขาก็ มาด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีด้วยครับวันนี้แล้วเราก็ครึ่งแรกก็อาจจะติดๆขัดๆนิดหน่อยครับในเรื่องของ วิธีการเล่นเกมรับอะไรเงี้ยที่เราเตรียมมาอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับแต่ว่า พอเข้าไปในครึ่งหลังเนี่ยพักครึ่งก็ได้มีการแก้เกม จากโค้ชมาครับก็ทำได้ดีขึ้นครับ
ครับแล้วตรงเนี้ยที่ประจวบเขาสร้างความยากลำบากให้เราครับตังมองว่าจุดไหนที่ทำให้เราเอาชนะได้วันนี้
ครับ ก็แน่นอนครับเป็นความอดทนแล้วก็ความมุ่งมั่นทุ่มเทของทุกคนนะครับความกระหายในชัยชนะโอเค ในเมื่อเราทำประตูเพิ่มไม่ได้เนี่ย ในเรื่องของเกมรับเนี่ยเราก็ต้องมีความ เล่นด้วยความมั่นใจครับแล้วก็พยายามช่วยกันครับแต่แล้วก็ มันก็ส่งผลในสนามครับที่ทุกคนช่วยกันแล้วมันก็เก็บ3คะแนนออกมาได้
ครับแล้ว เราชนะ
ครับ
ต่อเนื่องเนาะแล้วก็คลีนชีทด้วย
ครับ ครับ
มันส่งผลต่อความมั่นใจที่เราจะไปเจอกับบุรีรัมย์ในกลางสัปดาห์มากน้อยแค่ไหน
เรื่องความมั่นใจก็มีส่วนนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทั้งหมดครับในเกมกับบุรีรัมย์มันก็เป็นอีก เกมเกมหนึ่งเท่านั้นนะครับเราก็ต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็มีวิธีการที่จะเล่นของเขาครับก็ ส่วน ในเรื่องของชัยชนะต่อเนื่องเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วเราก็ควรที่จะ พยายามรักษาโมเมนตัมแบบนี้เอาไว้ครับ
ครับแล้วยังมีอะไรที่เราต้องปรับจูนกันเพิ่มอีกไหมหลังจากที่โค้ชมาทำงานได้สัก1
ครับ
เดือนอะไรประมาณนี้ครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องมาตรฐานในการเล่นเกมรุกครับอย่างนัดที่แล้วเราค่อนข้างทำได้ดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็ อย่างพอมานัดนี้เราอาจจะ drop ลงไปนิดนึงครับ
ครับ
อันนี้เราก็ต้องแก้ไขแล้วก็พยายามที่จะ มั่นใจเวลาครอบครองบอลอะไรเงี้ยพยายามที่จะพัฒนาตรงนี้ครับ
ครับสุดท้าย
ครับ
ฝากถึงแฟนบอลวันนี้หน่อยแล้วก็เชิญชวนให้ไปเชียร์เราที่บุรีรัมย์ด้วย
ครับ ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับที่เข้ามาเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจเราในวันนี้นะครับก็เยอะเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็ พยายามที่จะเก็บ3คะแนนให้ได้ทุกๆนัดนะครับแล้วก็รวมไปถึงกลางสัปดาห์ที่เราจะไปเยือนบุรีรัมย์เนี่ยเราก็ พยายามที่จะเก็บชัยชนะให้ได้ครับเพราะว่าเราก็เป็นแชมป์เก่าด้วยนะครับเราก็อยากให้แฟนบอลไปให้กำลังใจเราเยอะๆนะครับก็คิดว่า เราจะทำผลงานได้ดีครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ